สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมนะคะ ของคนราศีมีน คนราศีมีนประจำเดือนนี้เป็นยังไงกันนะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันซิว่าในเดือนนี้มันเป็นยังไง คนราศีมีน เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายเนาะ หลายๆคนก็แบบว่า บางคนก็เล็ง เล็งงานใหม่ไว้แล้วอะ เล็งงานใหม่ เล็งอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้มีใครสักคนหนึ่งจะเข้าเดินเข้ามาพูดมาคุย มีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนหรือทำอะไรร่วมกับใครอะไรอย่างนี้นะคะ ร่วมลงทุน ร่วมทำธุรกิจร่วม อะไรก็ไม่รู้อะ ร่วม เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานร่วมกับคนอื่นอะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่ามันดีไหม มันจะมีคนเข้ามาชวนคุยแหละ เออ มันมีใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาชวนคุยจะหาแบบว่าเอาโอกาสมามอบให้นะ นั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่ามันไปได้ไหม มันน่าจะเป็นช่วงธันวาคมเนี้ยอาจจะยังไม่เหมาะ เออ เทียนดับเลย เทียนดับทันทีให้เห็นต่อหน้าเลยนะคะ คือในช่วงธันวาคมเนี้ยอาจจะยังไม่เหมาะ อืม อาจจะยังไม่เหมาะ อาจจะต้องมีการแบบว่าทำบุญ ทำบุญอีกแล้ว ทำบุญเสริมอะไรสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นอะไรบางอย่างเนาะในเรื่องของปัญหาติดปัญหาชนักติดหลังอะ ชนักติดหลัง ติดปัญหาซ้ำๆเดิมๆ ไม่ว่าคุณจะร่วมลงทุนกับใครก็ตาม คุณจะเจอปัญหานี้ตลอด บางทีโดนหักหลัง บางทีโดนโกงนะคะ สำหรับบางคน บางคนโดน โดนหนักๆเลยนะ โดนโกงจนหมดตัวก็มี คือเรียกว่า จะเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเหมือนกับว่าเดือนธันวาเนี้ย เรายังไม่อยากให้คนราศีมีนนะลงทุน ไพ่ที่ขึ้นมาน่าจะเป็นลักษณะของไพ่เตือนมากกว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่พยายามแบบว่าอยากชวนคุณลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเนี้ยแนะนำว่าให้เบรกไว้ก่อนดีกว่า ให้เบรกไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่า อ่า เจ้ากรรมนายเวรเนาะ เออ เจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นลักษณะของกรรมเก่ากรรมเดิมหรือสิ่งที่เคยกระทำมาก่อนๆโน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังส่งผลให้กับคนราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึง ถ้าคิดจะทำในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ มันไม่ง่ายอ่ะ อืม มันไม่ง่ายนะคะ เห็นไหม มันมีใครมาสักคนมาร่วมลงทุนจริงๆด้วยนะจ๊ะ เออ มีใครสักคนมาร่วมลงทุนแล้วก็คือแบบมันค่อนข้างทุลักทุเลอะ ถ้าบางคนหลวมตัวทำไปแล้ว <laughs> ใช้คำว่าหลวมตัว บางคนหลวมตัวทำไปแล้วอะค่ะ มันก็จะเกิดปัญหาอยู่เนืองๆอะ เกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเราก็ไม่รู้เนาะว่ากลางปีหน้ามันเหมาะไหม แต่ว่าในช่วงปลายปีนี้ค่ะ ธันวามกราอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรลงทุนร่วมกับใคร เพราะว่ามันจะมีปัญหาหลังบ้านตลอด อืม จะมีปัญหาตลอด จะแบบว่าติดตรงนู้นติดตรงนี้อะไรเงี้ย ทุลักทุเลมากบอกเลย ทุลักทุเลจริงๆ ทุลักทุเลจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ดูจะไปได้ดีนะ แต่ทำไมวะมันติดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ บางทีอะ อ่า การคุยกันถูกคอก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาทำธุรกิจแล้วมันจะไปกันได้ มันจะไปกันรุ่ง เพราะบางทีเนี่ยเราเป็นมิตรกันอะ เราเป็นมิตรเรารู้สึกว่า เออ เราคุยถูกคอว่ะ แต่พอไปทำจริงๆอะ ต่างคนต่างเห็นอีกฝ่ายหนึ่งในเวอร์ชันการทำงานหุ้นกับคนอื่นนะ ทำไมเขาทำแบบนี้ ทำไมเขาทำแบบนั้น เออ อันนี้ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีมาคิดได้ตอนนั้นมัน มันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำ แนะนำว่าให้เบรกไว้ก่อน แล้วช่วงเวลาที่เหมาะสม คือเราคิดว่าสักประมาณมีนาไปนะคะ มีนาไปอ่ะ ค่อยเริ่ม ค่อยเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ค่อยเริ่มแบบว่าคลอดโปรเจกต์อะไรดีๆใหม่ๆ ตอนนั้นก็ยังไม่สาย สักประมาณมีนาเนาะ สักประมาณปลายปลายกุมภามีนาประมาณเนี้ยค่ะ ถึงจะเหมาะสมแก่การที่คุณจะทำ บางคนคือวางแพลนมาตั้งแต่นี้แหละ พฤศจิกา พอเข้าธันวาก็เริ่มแบบว่า เออ อะไรก็ไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็นลักษณะของอะไรที่มองไม่เห็นนะคะ อะไรที่มองไม่เห็น อะไรที่มองไม่เห็น มันทำให้หลายๆอย่างมันติดปัญหา มันติดปัญหานั่นนี่โน่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนก็คือจะตั้งโรงงาน จะผลิตโน่นผลิตนี่ ติดปัญหา บางทีตั้งไปแล้ว แต่มีปัญหาโน่นปัญหานี่ ปัญหาฟืน ปัญหาไฟ ปัญหาอะไรในที่ทำงาน ที่คุณไปทำลงทุนเนี่ยนะคะ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เจ้าที่ไม่ชอบไหม หรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นในลักษณะของสิ่งที่มองไม่เห็นซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นลักษณะสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นลักษณะของ อ่า สิ่งที่เขาไม่อนุญาตให้คุณทำสิ่งนี้ในเวลานี้และตอนนี้ที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าเขาส่งสัญญาณไหม เขาส่งสัญญาณอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบไม่ส่งสัญญาณ แต่บอกเลยว่าถ้าคุณทำ คุณเริ่มเนี้ย คุณเริ่มธันวาเนี่ย คุณเหนื่อย เหนื่อยมากๆ เหนื่อยแบบเหนื่อยจนท้ออะ เหนื่อยจนท้อเลย แล้วคือในที่ที่คุณจะทำอะ คุณจะที่ทำงานตรงนั้นนะคะ ที่ทำงานตรงนั้น จะมีคนนั้นได้ยิน คนนี้รู้สึก อะไรอย่างเงี้ยตลอด แต่คุณจะไม่รู้สึก เออ คุณจะไม่รู้สึก เพราะว่าเขามักจะไม่ค่อยอยากให้คุณรู้สึกอะ เริ่มกุ๊กกู่แล้ว ให้ระมัดระวังดีๆนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนจริงๆ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งเอาเงินออกมาใช้ เอาเป็นว่าอย่างนี้คนราศีมีนนะในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ไปถึงกุมภาเนี่ยอย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งทำอะไรสักมีนาไปปลายกุมคือช่วงเนี้ยธันวามกรากุมภาเนี่ยคือเป็นช่วงที่คุณสามารถวางแผนไว้ได้หมดเลยแต่ลงมือทำจริงๆแนะนำให้ทำสักช่วงมีนาดีกว่านะคะคิดจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคือคุณมีโอกาสได้เอาเงินเก็บออกมาใช้แน่นอนเนาะ ปลายทางสว่างสดใสแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เบรกไว้ก่อน คุณจะเห็นผลชัดๆคือในช่วงเดือนมิถุนาปีหน้าอืมคือนึกออกไหมว่าของคุณนะส่วนใหญ่ค่ะของคนราศีมีนส่วนใหญ่จะขึ้นไพ่ที่มันมีเลขสาม ซึ่งจริงๆแล้วอะ เริ่มเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนคุณจะเห็นผลที่ชัดที่สุดแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันรุ่งไว้มันไปได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะคนราศีมีนคือ มันก็เป็นช่วงกราฟชีวิตของแต่ละคนอะเนาะบางคนบอกว่าชีวิตช่วงนี้ไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ดีมันก็ดีแล้วถ้าคุณหุ้นกับใครหรือคุณลงทุนทำอะไรอะ มันดีเสมอแต่ถามว่า ทำคนเดียวดีไหมทำคนเดียวดีกว่าค่ะทำคนเดียวสดใสมากแบบชิลๆเลย แต่ถ้าทำร่วมกับคนอื่นนี่คือชีวิตลำบากลำบากจริงๆบอกเลย เหมือนคุณต้องเป็น เดอะแบก อะ <laughs> คนราศีมีนไม่ว่าจะหุ้นกับใครก็ตามคนราศีมีนรู้สึกว่าตัวเองเป็น เดอะแบก ที่แบบว่าต้องแบกทีมทำไมทุกคนต้องรอฟังความคิดเห็นฉันตลอดคือมันมองได้สองอย่างนะรอฟังความคิดเห็นเนี่ยคือหนึ่งคืออ่ะมึงคิดมาเลย กูรอฟังแล้วอะไรเงี้ยกับอีกในนึงคือแบบเอ้ยเธอคิดยังไงเธอพูดมาสิ เอาอย่างนี้ดีไหมเอาอย่างนี้ไหมอันนี้มันคือเป็นลักษณะของการแชร์ความคิดแต่ถ้าเป็นแบบว่าเออว่ายังไงว่าตามกันว่ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ ให้รู้ไว้เลยว่า <laughs> หุ้นส่วนคนนี้เนี่ย จะทำให้เราเหนื่อยมากจริงๆ เพราะคำว่าหุ้นส่วนคือเฮ้ยมันต้องแชร์นะเว้ย มีความคิดเห็นอะไรพูดออกมาสิวะอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูไพ่ Oracle ดีกว่าว่าจะบอกอะไรหรือเตือนอะไรคนราศีมีนนะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของพายุแล้วนะคะ Storm มันใกล้แล้วแหละทุกๆอย่างกำลังจะจบลงนะคะคือมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนราศีมีนค่อนข้างเหนื่อยเนาะที่ผ่านมาแต่ว่าบอกไว้ว่า ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะถ้านับดีๆเนาะไพ่เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนคือไพ่นี้ก็เป็นเลขสี่สี่นะคะไพ่นี้ก็เป็นเลขสี่สี่เนาะ ถามว่าหมายความว่าอะไร หมายความว่า มันคือช่วงระยะเวลาค่ะ ที่นับตั้งแต่วันที่เราทำคลิปเนี่ย ก็คือนับตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนา ก็คืออย่างที่เราบอกว่าเริ่มสิ่งที่ดีที่สุดคือเดือนมีนา เดือนมีนาเนี่ยเป็นอะไรที่มันจะเห็นผล ไปในทางบวกมากๆ มากกว่านะคะ มากกว่าคนที่คุณจะเริ่มช่วงเดือนธันวาคม เพราะถ้าเริ่มธันวาคมเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆจริงๆ คุณสามารถ อธิษฐานและลองขอสิ่งต่างๆได้เลยอะ พยายามมากแค่ไหนสิ่งที่ตอบแทนได้มาคือได้เท่าที่คุณอยากได้เลย ขอเอาเถอะ อยากได้อะไรขอเอาเถอะ แต่เรามั่นใจนะ เรื่องหนึ่งว่าถ้าบางคนทำโรงงานทำอะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ บางคนก็เป็นเจ้าที่ เจ้าที่ยังไม่เปิดทางนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะต้องไปหมั่นในเรื่องนั้นนิดนึง แล้วพอผ่านช่วงเวลานั้นของชีวิตไปอะ เรียกว่าเป็นช่วงมรสุมละกันที่เริ่มอะไรไม่ได้สักทีในช่วงเดือนธันวามกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ย ช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเหนื่อยต้องเหน็ดนิดนึง ขอพรอะไรที่ไหนก็ไม่ได้เลย แต่ว่าพอหลุดพ้นช่วงนี้ไปนะคะ คนราศีมีนเรียกว่าอยากได้อะไรอธิษฐานเอาเลย แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง พายุนะคะ ฝนตกในหน้าหนาวในฤดูหนาวก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนราศีมีนก็ พยายามปรับตัวนะคะ ให้ทันกับทุกๆสถานการณ์นะ สำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะ เพื่อนๆราศีมีนก็มีประมาณนี้ ขอให้คนราศีมีนโชคดี และผ่านทุกๆอุปสรรคไปได้นะคะ เรารอชมความสำเร็จของคนราศีมีนอยู่ พอถึงวันนั้น คนราศีมีนอาจจะยิ้มหน้าบานไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ในเดือนธันวาคมนี้มีเท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ